ก็ความเจริญในกุศลธรรม จงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่นี่คือ ธัมเมกขสถูป ซึ่งเป็นสถานที่ แสดงประถมเทศนา ขณะนี้อาตมายืนอยู่ ที่ธัมเมกขสถูป เมืองสารนาถ เมืองพาราณสีประเทศอินเดีย เป็นสถานที่จริงนะ มากับคณะ ธัมเมกขสถูป ก็ถือว่าเป็นสถานที่ ประกาศธรรมครั้งแรก ของพระพุทธเจ้านะ พระสมณโคดมซึ่งท่าน ได้ ตามมาโปรด ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ ซึ่ง ก่อนที่ท่านจะ ตรัสรู้นะปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี้ก็ได้เป็นผู้ พา ปฏิบัติ แบบ เข้มข้น ปฏิบัติแบบทรมานตน อดข้าวนะ อดข้าวจน พระพุทธเจ้าท่านก็มีบารมีเนาะท่านก็คิดได้นึกได้ หรือว่า ทางจิตรกรทั้งหลายหรือผู้ที่คิดอะไรเรื่องราวต่างๆก็บอกว่ามีพระอินทร์ มาดีดพิณสามสาย นะ และพุทธเจ้าก็คิดได้ ว่า จะ ตึงเกินไปจะหย่อนเกินไปก็ไม่เกิดผล ว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าบารมีระดับ พระมหาโพธิสัตว์ ความจริงแล้ว ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากอะเนาะ นี่พอท่านตรัสรู้แล้วท่านก็นึกถึง ปัญจวัคคีย์นี่แหละ นะ จริงๆก็นึกถึงอาฬารดาบสอุทกดาบสแล้วก็นึกถึงอีก หลายท่านหลายคน นะ คิดว่า คือ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง ไม่เหมือนที่เขากำลังประพฤติปฏิบัติกันอยู่ในขณะนั้นนะ ก็ พอไม่เหมือนกับการประพฤติปฏิบัติอยู่ในขณะนั้นเนี่ย นะการที่จะ สอนการที่จะบอกเนี่ย ก็แปลว่าแหวกม่านประเพณีในยุคนั้นนะซึ่งมีผู้ครอง ยุทธภพ เนี่ยภาษาอังกฤษนะ ผู้ครองยุทธภพอยู่ในยุคนั้นมากมายนะ ผู้ครองยุทธภพก็หมายว่าเป็นเจ้า ลัทธิเจ้าความเชื่อความคิด ซึ่งทั้งหมดนั้นพระเจ้าไปเรียนมาหมดนะในยุคนั้น6 ปีก่อนตรัสรู้นะท่านไปเรียนมาหมด แล้ว6 ปีก่อนตรัสรู้ที่ท่านไปเรียนมา ท่านก็ไม่ได้เอานำมาสอนเลยนะ สิ่งที่ท่านนำมาสอนคือหลักมรรคองค์แปด ที่ท่านมาเทศตรงนี้ละ ธัมเมกขสถูป ตรงนี้นะซึ่งเป็นสถานที่แสดงประถมเทศนา ขออนุญาตนะแสงเข้าตามาก อาตมาก็จะให้ดูภาพบรรยากาศทีเนี้ย บรรยากาศของผู้ที่มาสวดมนต์เราจะได้ยินเสียงสวดมนต์อยู่นะ จะให้ฟังเห็นภาพบรรยากาศด้วยแล้วก็ จะได้บรรยายเสริมไป ช่วงไหนไม่มีเสียงพูดก็ ดูภาพ นี่ก็ เป็นภาพบรรยากาศของผู้ที่ กำลัง ร่วมสวดมนต์ไหว้พระกันอยู่ นะ อันนี้เป็นคณะ ที่มาด้วยกันคณะที่มาด้วยกัน นะ ก็เป็นกลุ่มญาติโยมญาติธรรม แม่ชีพระคุณเจ้า จากหลายวัดหลายวานะ ส่วนที่ไกลๆนั้นดูเหมือนว่าจะเป็น กลุ่มพระภิกษุ มาใน โครงการอะไรสักอย่างเนี่ยนะ มาบวชที่นี่ นะประมาณนั้นแหละนะ อันนี้ก็ กำลังสวดมนต์กันอยู่ นะท่านอาจารย์สมบัติ ท่านเจ้าคณะอำเภอวาริน และก็หลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหลายนะ ก็ ให้เห็นภาพบรรยากาศเนาะ นะฮะพอเห็นภาพบรรยากาศแล้วก็ ไปดู พระสถูเต็มๆนะ พระสถูเต็มๆ นะก็ขลุกขลักนิดหนึ่งเนาะเมื่อกี้นี้ให้เห็นภาพ ภาพ บรรยากาศนะของผู้ที่มา เดินทางมาร่วมกันนี่แหละนะญาติโยมได้เห็น นะทีนี้ก็กลับมาสู่เรื่องราว ของธรรมะ ที่พระพุทธเจ้ามาแสดงเป็นเนื้อหาหลักการ อยู่ที่นี่นะเป็นหลักศาสนาพุทธทั้งหมด การแสดงปฐมเทศนาครั้งแรก เรียกว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตร นะ คนที่เรียนศึกษาก็รู้แล้วล่ะว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ย พุทธเจ้าโดยรวมๆพุทธเจ้าก็แสดงถึงความ สุดโต่งสองส่วน คือสุดโต่งไปทางกาม นะคือไปทางกามสุดขั้วกับ ไปทางทรมานตนเองสุดขั้ว ซึ่งในยุคสมัยนั้นเนี่ยการ ปฏิบัติแบบทรมานตน นะสุดขั้วนั้นมีอยู่แล้วนะมีชนิดที่เรียกว่า คนธรรมดาทั่วๆไปนี่ทำไม่ได้หรอกบางทีนะ ซึ่ง ในยุคสมัยนั้นเขาก็ปฏิบัติกันอยู่ ทีนี้พอพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยท่านตรัสรู้หลัก อริยสัจสี่ใช่ไหม แล้วก็หลักมรรคองค์แปด หลักอริยสัจสี่ ท่านตรัสรู้นะมรรคองค์แปดโพธิปักขิยธรรม37นั่นแหละ นะทีนี้เนี่ยหลังที่ท่าน ตรัสรู้แล้วท่านก็เดินทางมารู้ว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ย เหมือนกับว่ามาปฏิบัติอยู่ที่นี่ หนีจากพุทธเจ้ามานะ หาว่าพุทธเจ้าเนี่ยลดละความเพียรแล้วก็หนีมา ก็มาปฏิบัติอยู่ที่นี่ นะ พระพุทธเจ้าก็ตามมา จริงๆแล้วตามมาเนี่ยพวกปัญจวัคคีย์ก็ คิดว่าโอ้พระพุทธเจ้า <laughs> คงไม่มีใครอุปถัมภ์อุปถากแล้วจะมาตามเราไปอุปถากหรือเปล่าเนี่ย พวกเราก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วพูดง่ายๆนะ แต่ด้วยบารมีเพราะความเป็นพุทธเจ้านี่แหละ นะ บารมีความเป็นพุทธเจ้า พอ พุทธเจ้ามาใกล้จริงๆก็ทุกคนก็ทำความเคารพ ปวดสนะ เอาน้ำฉันน้ำใช้ให้ดื่มแต่ก็ยังเรียกพุทธเจ้าว่าอาวุโสอยู่นั่นแหละ นะ ก็ว่าไปสุดท้ายพุทธเจ้าก็บอกว่าเราตรัสรู้ธรรมเราบรรลุธรรมแล้ว เราเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะฟังไหม <laughs> พูดท้าทายเลยจะฟังไหมล่ะจะเล่าจะพูดให้ฟัง ก็ฟัง การเทศกันแรกนะพระโกณฑัญญะ ซึ่งจริงๆท่านก็บำเพ็ญบารมีนะ ท่านก็ตั้งจิตว่าท่านขอเป็นพระสาวกรูปแรกของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง นะก็ท่านก็ฟังแล้วก็บรรลุโสดาบัน นะพระพุทธเจ้าเทศ มรรคมีองค์8นะ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรก็คือ หลัก ศาสนาพุทธทั้งศาสนา คือพุทธเจ้าตรัสรู้ปุ๊บเนี่ยหลักศาสนาพุทธทั้งศาสนาในกันนี้แหละ กัน ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเนี่ย เป็นกันที่ประกาศว่าพุทธ กับฤาษีเนี่ย มีความต่างกันมาก ไม่มีความเหมือนนะพุทธกับฤาษีไม่มีความเหมือนมีแต่ความต่าง พอฤาษีนั้นจะเน้น การสะกดจิต เหมือนกาลานระดาบทอุทกดาบท สอนพุทธเจ้าแหละสะกดจิต เอาให้ลึกที่สุด เอาไม่ให้คิดอะไร มันรู้ขึ้นมานิดหนึ่งก็ดับมันลงไปไม่ให้คิด นี่อาลานระดาบทหรืออุทกดาบทเป็นคนสอน ซึ่งพุทธเจ้าก็ทำได้หมดท่านก็ทำเสร็จแล้วท่านก็บอกโอ้ยมันไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางของพุทธนะ ทีนี้พอท่านตรัสรู้มรรคองค์8เนี่ย มรรคองค์8เนี่ยเป็นหลักที่ ต่างจาก เจ้ายุทธภพในยุคนั้น เรียกว่าพระพุทธเจ้าก็ ตรัสรู้ขึ้นมาก็ประกาศ หลักการใหม่เลยว่า หนึ่งไม่มีพระเจ้าบันดลบันดาลชีวิตให้ เราบันดาลชีวิตเราเอง อัตตหิอัตโนนาโถ เราเป็นผู้บันดาลชีวิตเราเองเรียกว่าหลักกรรม นะหลักกรรม กรรมที่ดีงามถูกต้องที่สุดก็ต้องเป็นกรรมที่ เป็นกุศลใช่ไหมกรรมที่เป็นกุศลก็ตามหลักศีลห้า เป็นเบื้องต้น กรรมที่เป็นกุศลนะตั้งแต่ความเห็นถูกต้อง นะหลักมรรคองค์แปดใช่ไหมข้อแรกก็สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิเนี่ย มีหลักการวัดอยู่อีก10ข้อนะตั้งแต่ทานมีผลยัญญพิธีมีผลบูชาเซ่นไหว้บวงสรวงพ่อมีแม่มี โอ้จำแทบไม่ได้หมดทุกข้อหรอก นะจนข้อสุดท้ายสมณะ ผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิเอาหัวสุดก็คือรู้ว่า ใครเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเรียกว่า รู้จักพระอริยะ นะอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญญาธรรมดาแล้วนะก็ต้องเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเพราะเดี๋ยวนี้พระอริยะหลายคนก็ รู้ว่าคนนั้นคนนี้เชื่อนะเชื่อไม่ใช่รู้หรอกเชื่อว่าคนนั้นคนนี้เป็นพระอริยะแต่จริงๆแล้วในสัมมาทิฏฐิ ข้อที่10ข้อสุดท้ายนี่แหละ จะเป็นสิ่งบ่งบอกว่า เรารู้จักพระอริยะที่แท้จริงไหมเพราะถ้าเรารู้จักพระอริยะไม่จริงแต่เราเข้าใจว่าท่านเป็น เราไปประพฤติปฏิบัติตามท่าน เราไม่ได้ปฏิบัติหลักมรรคองค์แปด เราไปปฏิบัติหลักอะไรก็ไม่รู้นะก็นึกเอานะก็ไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์แต่พูดถึงหลักการของพระพุทธเจ้าว่าหลักมรรคองค์แปด สัมมาทิฏฐิ มีองค์ประกอบอยู่10ข้อที่จะเป็นองค์ประกอบให้วัดว่า เราเป็นผู้สัมมาทิฏฐิไหม เนี่ยอย่าลืมหลักการอันนี้นะ สัมมาสังกัปปะต่อมานี่จะเห็นชัดว่าศาสนาพุทธไม่ได้ดับความคิดเหมือนกับ อาฬารดาบสอุทกดาบสสอนแต่ ให้รู้จักความคิด แล้วให้แยกความคิดให้เป็น ความคิดที่ถูกต้องดีงามเรียกว่าความคิดคือความดำรินี่นะสังกัปปะนี่นะ คิด ไปในกามพยาบาทเบียดเบียนนี่หลักวิชาการท่านนะถ้าคิดไปอย่างนั้นก็ให้พยายามรู้ นะถ้าคิด นะไม่พยาบาทเบียดเบียนไม่ ปองร้ายไม่ทำร้ายใครเนี่ยโอ้คิดไปเถอะ คิดกุศลคิดสร้างสรรค์คิดสิ่งดีงามเสียสละ คิดไปไม่เป็นไรศาสนาพุทธไม่ให้ดับความคิด แต่ ให้รู้จักความคิดแล้วอะไรที่เป็นความคิดความดำริที่ไม่ดีงามถูกต้อง คิดอยากไปฆ่าไปทำลายคิดอยากด่าอยากว่าอยากโกหก นะมันคิดมันดำริขึ้นมาจริงๆหลักความคิดนี่มันมี ตรรกะวิตรกะสังกัปปะ เจตนา พยปนาเจตโสอภิริโลปนา ลึกซึ้งมากนะหลักแค่ดำรินี่นะ หลักความคิดความดำรินี่แหละอันนี้คือหลักวิชาการ นี่เราจะเห็นว่าศาสนาพุทธเจ้านี่โอ้โห รอบจริงๆเรื่องความเห็น ทำให้เป็นความถูกต้องให้มีความเห็นถูกต้องให้ได้แล้วก็ไม่ใช่ความเห็นถูกต้องคือเอาตามถูกใจเรานะ มีหลักการให้ด้วยนะ ว่าถ้าคุณมีความเห็นนอกกรอบ10ข้อนี้ นะต้องมีความเห็นอยู่ในกรอบ10ข้อนี้แหละจึงจะวัดว่าเป็นความเห็นถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แล้วก็มาหลักความคิด จริงๆแล้วกระบวนการทั้งหมดนี่อยู่ในขณะดำเนินชีวิตเลยนะ ไม่ว่าความคิดคนเราทำอะไรก็ตามความคิดความเห็นของตัวเอง ตามทิฏฐิอยู่แล้วนะ ก็แล้วก็เกิดความคิดความดำริ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาเห็นไหม ถ้ามีความคิดความเห็นที่ถูกต้องวาจาก็จะดีงามถูกต้องถ้าความคิดความเห็นไม่ถูกต้องหรือถูกความโกรธความโมโหความไม่พอใจชอบใจครอบงำ วาจาก็จะไม่ถูกต้องตามมาทันทีนะก็จะเป็นวาจาดุร้ายวาจาหยาบคายวาจาอะไรก็ว่าไปซึ่งก็เป็นหลัก มิจฉาวาจา นะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา นะวาจาที่เป็นสัมมาก็คือไม่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อนี่หลักปฏิบัติมรรคองค์แปด ปฏิบัติตอนไหนล่ะ ตลอดเวลาชีวิตมีลมหายใจ ทำการทำงานทำอาชีพ คุณจะอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ คุณปฏิบัติวาจาได้ตลอดเวลา ถ้าอยู่คนเดียวมันก็ไม่ค่อยได้ปฏิบัติ <laughs> มันก็ไม่ได้คุยกับใครใช่ไหมแต่ถ้าอยู่กับคนหลายๆคนมันก็จะได้ ปฏิบัติแต่ว่าตามวิถีชีวิตไปเลยศาสนาพุทธเจ้านะเป็นอากาลิโกก็ตามวิถีชีวิตไปนี่สัมมาวาจาใช่ไหมสัมมากัมมันตะมีการงานนะเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยต้องมีการงานนะ ไม่ใช่ศาสนาไม่มีการงานนะต้องมีอาชีพต้องมีการงานต้อง ภิกษุนักบวชก็การงานอย่างหนึ่งฆราวาสญาติโยมก็มีการงานแต่มีการงานนั้นพระพุทธเจ้าก็จะไปเน้นตรงที่ว่าสัมมาอาชีวะที่นี่ กัมมันตะแล้วก็การงานเราเป็นการงานอย่างไร การงานที่คุณทำการงานอย่างคุณไปสร้างระเบิดขายเหรอ คุณไปเปิดบ่อนเปิดโรงเหล้าโรงเบียร์ นะไป เปิดที่เล่นการพนันอะไรอย่างนี้ก็เป็นการงานที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าจะคุณจะเป็นการงานทำมาค้าขายเป็นแม่บ้านพ่อบ้านทำงานออฟฟิศทำงานโรงงานผลิต เครื่องมือเครื่องใช้สร้างรถยนต์สร้างเครื่องบินแต่ว่าสร้างเครื่องบินรบ ก็ไม่ถูกอีกนะ <laughs> สร้างปืนสร้างระเบิดอันนั้นก็เป็นการงานที่ไม่ถูกอีกนะ นี่ของพุทธเห็นไหมการงานที่ถูกต้องทำไร่ไถนาเป็นเกษตรกร ทำมาค้าขายทำมาค้าขายก็ อย่าเป็นผู้ที่ทำมาค้าขายที่เอาเปรียบเอารัดมาก บริหารจัดการอะไรก็ธรรมดานะเนาะคนเราทำมาค้าขายก็มีการบริหารจัดการนี่เห็นไหมอาชีพการงานแปลว่าชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย ปฏิบัติหลักมรรคองค์แปด ได้ตลอด ชีวิตทั้งชีวิตแล้วนะปฏิบัติหลักมรรคองค์แปด สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ คือมีความเพียรความพยายามที่ถูกต้อง ถ้าเรียกว่าเพียรชอบเพียรชอบยังไง เพียรชอบก็คือสมมุติว่าเรา จะเลิกสูบบุหรี่เราจะเลิกกินเนื้อสัตว์เราจะเลิกฆ่าสัตว์นี่คือความเพียรความพยายามที่ดีที่ถูกต้อง นะทำตอนไหนเอาก็เราตั้งใจว่าเราจะเลิกจะลดจะละจะเลิกเราก็ทำตอนนั้นแหละเพราะนั้นหลักการมรรคองค์แปดนะ หลักการปฏิมรรคองค์แปดที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนไว้เนี่ยจึงเป็นหลักการที่สำคัญสำหรับ ชีวิต นะเพราะนั้นธัมเมกขสถูปตรงนี้จึงเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้า ได้ประกาศธรรมจักร กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเมื่อประกาศธรรมจักรแล้ว นะก็ประกาศหลักการ ว่าหลักการของพุทธเนี่ยเป็นหลักการที่ ไม่สวิงซ้ายสวิงขวา ไม่ไปทรมานตนเสียจน หรือไม่ตรงไปในกามเสียจนนะ นี่คือหลักการของพุทธแต่เป็นกระบวนการปฏิบัติ ในชีวิตจริงๆและมีกรอบสำหรับชีวิตด้วยหลักศีลสมาธิปัญญาซึ่งย่อลงมาเนี่ย นี่คือหลักปฏิบัติมรรคองค์แปด อาตมาก็มาตรงนี้ก็คงได้สมควรแก่เวลานะญาติโยมทั้งหลายนะงั้นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหรือหลักมรรคองค์แปด ที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัส นะในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นคือความต่างระหว่าง ฤาษี กับพุทธ พุทธครบสมบูรณ์ ทั้งกายภาพ ทั้งชีวิต ทั้งจิตทั้งการงาน ครบสมบูรณ์นั่นคือหลักของพุทธนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ เจริญธรรมญาติโยมทุกท่านทุกคนนะ